ซาน
หน้าดำแน่ๆ
ซานตัวอะไรนี่ตัวอะไรครับ ตัวอะไรลูก
ตัวอะไรตัวที่ตารู้จักอะ
ตัวอะไรนะ
ฮัลโหล
คาโนทอรัสแล้วนี่ตัวอะไร
ทีเล็ก
ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย ฮะตัวนี้ตัวอะไร
นี่อะไรลูก
ทีเล็ก
นี
ทีเล็กอุ่้ยมันมีไข่มันด้วยใช่ไหม ดู
ไป
ไข่มันดูลูกมัน
ฮัลโหลไม่มี
ร้านยืนตรงนี้มาแล้วถ่ายอะค่ะนอน
นี่คาโนไม่มี เอามันนี่เร็ว อุ้ยลูกไดโนเสาร์ ตามมายืนตรงนี้ร่มๆ อ้าวถอดหมวกให้มาหมาถ่ายรูปให้
หนึ่งสอง แล้วก็ยงจะยกกล้อง หนึ่ง
<laughs> ดูนู่นดูมาหมาดูมาหมาก่อนดูมาหมา
ทำอะไรค่ะหนึ่งสอง
ชีสเร็ว ชี ส ใส่หมวกไว้
ฮัลโหล ขับทีเล็ก
ไปจัดการลูกไดโนเสาร์ กลัวไหมไหนดิยืนยืนกับลูกไดโนเสาร์ดิ ยืนไว้ก่อน ว้าซานระวังมันจะ มันหวงไข่ไหม
หน้าหน้ามา
<laughs>
จะรู้ว่ามันเริ่มมี
ไม่ล่วงหรอก
ตัวร่วงอย่างเดียว
แล้ว
ไม่ล่วงหรอก
ไม่ร่วงหรอกลูก
มันเริ่มมีสีแล้ว
โอ้ยดูดิดูสไปโนด้วยใช่ไหมใช่สไปโนไหม
นี่ไงได้ยินเสียงแล้วลูก
อุ้ย
ฮัลโหลพูดกับทีเล็ก
อุ้ย เนี่ยไทรเซราทอปส์
ใจ ใจใจ
ตัวอะไร
นี่ลูก
<coughs> สไปโนสไปโนตัวใหญ่ไหม
โอ้
จะสู้กัน
สไปโนตัวใหญ่มาก
อะไรลูก สไปโนลูกสไปโน
ไปโนตอรัส
ใช่
สามตัวนี้จะมาสู้กัน
อ่ะยืนตรงนี้ก็ได้ที่มันไม่ร้อนเนี่ยยืนในเงาเนี่ย
สามตัวนี้จะมาสู้กัน อ่าสามมายืนตรงนี้แล้ว ยืนตรงนี้ ให้มาหมาถ่ายถอดหมวก
อ่าหนึ่ ง
มองมาหมาชี้
หนึ่งสองสาม
ชี้
สามสี่
โอเค
เหงื่อเปียก
อ่าถ่ายแล้วถ่าย
ป้าพาโดหาย
อุ้ยคอยาวอยู่ตรงนู้นเลย ฮะ
ถ่ายเซลฟี่